อย่าหาว่าลุงสอน สินจ่าธรรมะเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่านก่อนรับชมรายการขอ1ไลค์1แชร์สัปดาห์นี้เป็น EP ที่ 11 เรื่องมิตรแท้จริงของมนุษย์มิตรที่แท้จริงของมนุษย์มิตรแท้จริงของมนุษย์ได้แก่บุญซึ่งมนุษย์สร้างขึ้นด้วยตนเองเท่านั้นบุญคืออะไรบุญคือพลังงานชนิดหนึ่งซึ่งบริสุทธิ์เพราะไม่ว่ามีน้อยหรือปานกลางหรือมากและไม่มีโทษมีแต่คุณนำแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จมาให้ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าข้ามภพข้ามชาติได้บุญเป็นพลังงานซึ่งมีอานุภาพมากเพราะเป็นสิ่งเดียวที่มีฤทธิ์ฆ่าหรือกำจัดกิเลสได้บุญไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเห็นได้ด้วยตาทิพย์และรู้ได้ด้วยอาการดังต่อไปนี้รู้สึกสดชื่นบานหน้าตาผ่องใสมีกำลังใจทำความดีเป็นต้นบุญมีคุณลักษณะวิเศษคือ 1. ติดตามตนเองไปได้ทุกย่างก้าวแม้ตายไปเกิดในชาติหน้าหรือภพใหม่ก็ยังติดตามเราไปด้วย 2. ไม่มีใครแย่งไปได้ 3. เป็นเครื่องป้องกันในวัฏสงสารบุญทั้งน้อยทั้งใหญ่ล้วนเกิดที่ใจของผู้ทำบุญเท่านั้นโดยย่อเราสามารถทำบุญได้3วิธีด้วยกันคือ 1. ทานคือการใช้สิ่งของการให้สิ่งของที่ควรให้แก่ผู้ควรให้ 2. ศีลคือการควบคุมกายวาจาให้ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม 3. ภาวนาคือการทำสมาธิทำใจให้สงบและทำปัญญาให้เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7เหนือสะดือ2นิ้วมือสุดท้ายนี้บุญจึงสามารถชำระล้างจิตล้างใจสันโดษที่เศร้าหมองตลอดจนความเห็นผิดความคิดชั่วช้าให้หมดสิ้นไปจากใจทำให้ใจกลับมาบริสุทธิ์ผ่องใสได้เป็นมหัศจรรย์เจริญพรสินเจ้าธรรมะ อย่าหาว่าลุงสอน